เดี๋ยววันนี้เราไป บ้านพี่หนึ่งครับ แล้วก็ เอานี่ไปให้เขา กับแคสบาร์หักๆที่อยู่ในรถ ช่วงนี้ก็ จัดอะไรให้ เข้าที่เข้าทางนะครับ เรา กำลัง จะไปเติมน้ำมัน ก่อน เดี๋ยวเราเติมที่ วันนี้เราจะเติมน้ำมัน เป็นดีเซล ของปตท.นะครับ เพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าสู้ราคากับ เชลไม่ไหว เราต้องมาถ่าย มาเติมกันกับปตท.นิดนึง ถูกกว่ากันประมาณ เจ็ดแปด บาทนะครับ เราไม่ได้เอาเป็นพรีเมียมนะ เอาเป็น บี เจ็ด นะครับ แต่เรากำลังมุ่งหน้าไป บ้าน ท่านหนึ่งนะครับ ไปบ้านพี่หนึ่งกัน ก็ เอาแคสบาร์ไปคืนด้วยนะครับ แล้วก็ ไปดูพี่เสือนะครับ ไม่รู้ว่าเอารถมาทำ อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า หัวหูก็ลุงลังอยู่นะครับ ไปกันง่ายๆนะครับ เที่ยวไปกับในต้นครับอ้วนๆ ตอนนี้เราก็ เติมน้ำมันไปแล้วนะครับ เอ่อดีเซล ดีเซล บี เจ็ด นะครับ ของปตท.นะครับ ตอนนี้ก็ เพลงมันเริ่มเองตลอดเลย ลิตรละ สามสิบบาทสี่สิบสองสตางค์นะครับ ณ วันนี้ วันที่ หกเมษายนนะครับ สองห้าหกห้า ลิตรละ สามสิบบาทสี่สิบสองสตางค์นะครับ เติมไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ได้มา สี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ลิตร ก็ ต้องยอมใช้ ดีดีแบบธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งจะเป็นดีเซลธรรมดาน่าจะเป็น บี สิบ ราคาจะถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่า ได้ลองแล้วมันวิ่ง อืดๆนิดนึง อ่า สรุปแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเติมน้ำมัน ดีเซล บี เจ็ด นะครับ จากปั๊มปตท.ไป เรียบร้อยแล้วนะฮะ สี่สิบบาท เอ่อ สามสิบบาทสี่สิบสองสตางค์ หนึ่ง พันห้าร้อย ยี่สิบบาทนะครับ เต็มถัง ช่วงนี้ก็ต้องหันมาใช้ ดีเซล แบบนี้ก่อนนะครับ ความแตกต่างมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่มันต่างเรื่องของ เงินที่ใช้เติม นะครับ ถูกกว่ากัน ก็เกือบเกือบสิบบาทเหมือนกันนะครับ ในในช่วง ในช่วงนี้ นะวันนี้นะครับ หก เมษายน สองห้าหกห้า โอเคครับ เดินทางกันต่อ ช่วงระหว่างเดินทางนะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า ทำไม ทางหลวงนะครับ ทางหลวง มันน่าจะเป็นของทางหลวงเนาะเส้นนี้ เขาก็ มาทำเอาวันหยุดนะครับ วันธรรมดาเขาไม่ทำ มาทำวันหยุด ผมไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน เท่าที่สังเกตได้คือ สองครั้งแล้วนะครับ ลาดยางมะตอยกันเลย รถวิ่งสวนกันนะครับ อีกฝั่งกำลัง ลาดแล้วนะครับ ทำระดับอยู่ ด้านนี้ น่าจะทำไปแล้วรอบหนึ่งนะ เหลืออีก น่าจะเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นยางมะตอยเลย พร้อมหินคลุก สวยเลยครับ ถึงแล้วนะครับ บ้านเป็นหนึ่ง โน่นไอ้รถสองคัน มันอยู่ตรงโน้น ทำอะไรกันอีกเนาะ มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอกับ รถซิ่งสองคัน อ่า มีกระจกมองข้างใหม่มาเพิ่ม กันล้ม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
กันล้มมีนานแล้ว
กันล้มมีนานแล้ว
มีตะแกรง
อ๋อ
วันนี้มีตะแกรงหน้า
วันนี้มีตะแกรงหน้า
แกงหน้าพาเพลิน
ชิวนี่มีอยู่แล้วใช่ไหม อ๋อ กันหิน
กันหิน
อ๋อ โอเค
กันหิน กันหิน
อ่า เดี๋ยวคลิปกูติดเหลืองครับ <laughs> คุยดีๆหน่อยครับ
เอามาเอาเบียร์มาเนี่ยเอาเบียร์เย็นเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปจะติดเหลืองแล้วใจเย็นครับ วันนี้เราก็มาถึง บ้านพี่หนึ่งแล้วนะครับ เรียกได้ว่า บ้าน บ้านของเราก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมมาบ้านนี้จน แทบจะเป็นเสาร์อาทิตย์ คือมาอยู่ที่นี่แล้ว ก็
สั่ง
เดี๋ยวก็มาตัดนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะถ่ายด้วย Insta สามศูนย์ทั้งคลิป
เอากบเข้าไปเทียมเนี่ยมีอะไรเนี่ยสองอย่างสามอย่าง
อันนี้คือติดเสร็จแล้วใช่ไหม
หมดแล้วแค่นี้แหละ
อ๋อ เรียบร้อยใช่ไหมครับ โอเค
จะเอาอันของแท้
อันนี้อันนี้คือมาใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่พี่เอามาแทนของเก่าพี่เอาไปทำสี
เคปเราเคปล่าเนี่ย
เออเก็บได้เดี๋ยวก็ออกแล้ว
เพิ่งติดเมื่อกี้
แต่มันสู้ของแท้ไม่ได้หรอกแต่เอาของแท้ไปทำสี
มันก็ล็อกก็แกล้งไงไม่รู้
ก็เอาของแท้ไปเชื่อเคลือบเคปล่า
ใช่ก็ที่บอกไง
เจอกันครับ
จริงๆอ่ะ